เอาเอาตะกี้หม่องนี้มันน้ำท่วมอยู่แม่นเห็นบ่หม่องโน้นโน้นเนี่ยท่วมบ่ตอนเฮามา
แค่ตัวป่าเขาก็
เฮ้ยบ่ล่มดอกครับบ่มันล่มซั่น บ่ บ่ล่มดอกนี่
โอ้มือแรกก็จะมาปูรับแง่ไว้ที่ไหนแม่ ลุงมาจอดที่วะ
จอดเนี่ย
อยากรับไว้กลางป่าข้าวเดียว
เออบ่ล่มซ้ำ ตัวโพดบ่ล่ม อ๋อ โซลาร์เซลล์ไปใส่เบิดแล้ว
นี่อย่างเรื่อง
ฮะ โอ้วัดเศร้าถ่วมมาตั้งน่ะ อ่ะ
ปลาดิ
<laughs>
บอกว่ามีหัวเออมันเป็นหัวนะ ข้างนี้บ่มีหยัง ปล่อยไหลเลยบ่ถิ่มสมอด้วยนี่
ไม่หยังที่ลงไปกลางดางติ ที่ลงไปกลางดางติ
แล้วว่าปลาหมอนอยู่หัน
โอ้บ่มีเลียเลยว่ะบางแสนสองบ่ได้ยินเสียงแพเลยว่ะ บางแสนแม่บ่ได้ยินเสียงแพเลย
หาตัว ก็คือกับไปหัวโนนน้องนี่
บ่ร้องบ่แพมื้อนี้แหม คือบ่ได้ยินเสียงเพลงว่ะ
เฮ้ยเหยื่อดำลองดูก่อน นี่เดี๋ยวปัญหามันที่เลือกไก่กันนี่
เออ
ที่หักแต่
เออ เลียเก่าไก่ต้นน่ะ
ฮะ
เลียเก่าไก่ เออสีส้มๆเลียเก่าไก่ไหม
เอาไป
แพ้เก่าไก่ปะไหน
เอาไปแบบนี้
เอาแพ้เก่าไก่ไหมสีส้มไหม รู้จักผักเก่าไก่ติ บ่ได้ยินเสียงเลยมื้อนี้เพลง บางแสนสอง
ตะลุ่มโอ้ย
โอ้เย็นดีแท้ว่ะ
เบ็ด อยู่ใกล้ตัว สมองไปอยู่ด้วย ทางผ่านไปเร็วกว่านี้
เอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ทางเนี้ย
ฮะ
เนี่ย
หยังเฮ็ดได้จั่งซั้น
ลุง บ่ได้เด้อสะดุ้งลมแห้งปานนี้ แม่นแล้วเนี่ยมันอยู่บ้าน